สวัสดีครับวันนี้ เรื่องงานยามดีนะครับที่วัด
อภิรักษ์สุขน้อยนะครับ มาจุด เทียนชัยหน้าประธานปรมพิธีครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญครับ ตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังวะนิพพานังอารังกัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ยโนธัมโมโล โกตโรสังโฆมาโกปรปะโตจะอิเจตังรัตนาตยังอิตาตานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตตวาอันตรายา วิกิตาจิตาปริตังพนันตุ สักเก คามิจารุเป กิริสิกรตเตจันตริเก วิมา เน ที เปรเต ชะกาเมตรุวนากาเนเกวทุมอิเก ทัลตา ขออัญเชิญเทพยราชาเท้าเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ ชั้นวิมานบนตั้งสิบหกห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา ทุกแห่งหน ทั้งพระยา มากาศ อยู่ตามต้นไม้อยู่ ตามต้นโพอยู่ตามแม่น้ำผา พลางคอยเสด็จเล่นั่งหน้าบายสีผ้าขาวในสารายไข่นี้ เพื่อให้เริกให้ พิเศษด้วยหันเป็นมงคล วัติยัง
ทวาร อาการสาม
ยะตาคาตาอุปวันตาปฏิปติจัมสนัง เตสิตังตัมมราเจนะสัมมาสัมโพธิกิตานัง นามินา
ก็ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ท่านอภิรักษ์ก็ได้ถวายศาลาไข่เอาไว้สร้างไว้จำนวนงบประมาณสามล้านบาทรวมทั้งปรับภูมิทัศน์ถมที่ตั้งแต่อันก่อสร้างจนใกล้จะแล้วเสร็จเหลือประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และวันนี้ท่านก็ทำพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็ให้โยมเช่าบูชาไข่เป็นเนื้อไม้ และวันนี้โยมจะถวายศาลาทรงไทยหลังนี้แหละที่ประดิษฐานไอ้ไข่ด้วยที่โยมถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาประมาณสามเดือนเดี๋ยวช่วงทอดกฐินจะถวายศาลาด้วยแล้วก็วันนี้วัตถุมงคล หากค่าใช้จ่ายรายได้ทั้งหมดจะเอามาบูรณะในวัด หรือเอาไปยกฐานหลวงปู่ทวด ครับ
เอ่อ ถามพี่นิดนึงครับว่าใส่อะไรที่ว่าต้องมาสร้างเจดีย์ไข่อยู่ตรงนี้
ครับผม อ๋อคือคือจากดำริท่านพระอาจารย์ว่า
ไอ้ไข่อยู่
ครับผมว่าเอออยากจะว่าเพราะว่าไอ้ไข่ก็คือตามที่ประวัติที่เราทราบกันมาว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดที่มาอยู่ที่ทางวัดเจดีย์ ก็เลยว่าเพื่อให้ทางที่จังหวัดสงขลาที่ว่าจะมาไหว้ไอ้ไข่ก็สามารถที่จะมาไหว้ได้ที่ณสถานที่นี้คือสำนักสงฆ์นาผูเปลยนี้ก็คือไข่ที่เดียวกันโดยการสร้างก็ใช้ไม้แกะสลัก ที่อำเภอศรีชนแล้วก็ปลุกเสกแล้วก็พามาประดิษฐานที่นี่ ส่วนการสร้างศาลาก็มีเจตนาเพื่อที่จะว่าให้สร้างศาลาไว้ให้ประดิษฐานให้ไข่ให้คน ทั่วไปพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มากราบไหว้บูชามาขอพรมีโชคมีลาภก็ได้ช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวัดณสถานที่แห่งนี้ครับผม
เอ่อได้ข่าวว่าท่านเจออภินิหารมาด้วยใช่ไหมช่วยเล่านิดนึงว่า ไปพบอภินิหารอะไรมาหรือว่าไปทำอะไรมา
ก็มันมีมีมีหลายครั้งหลายคราครับที่ว่าผมเจอพินิหารไก่ไข่ของวัดเจดีย์นะครับ ตั้งแต่เรื่องตัวเลขก็เจออภินิหารมาเรื่อง อำนาจ เรื่องโชคลาภเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ไปขอไอ้ไข่มาตั้งแต่เรื่องซีเล็กๆบรรจุราชการก็ได้ทุกครั้งแล้วก็ไปแก้บนแล้วก็มีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในตัวไอ้ไข่ว่าของจริงของแท้ตามภาษาบ้านเราครับผม
ท่านครับมีอะไรที่จะเชิญชวนญาติญาติญาติโยมที่อยู่รอบวัดหรือว่าที่ทางใกล้ไกลเข้ามาในวัดเนี่ยครับในครั้งต่อไปครับผม
ครับผมก็กราบเรียนเชิญนะครับทุกๆท่าน ก็มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลมาขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่ไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภเราก็ได้มาสร้างวัดสร้างกุศลด้วยกันครับ ครับผม
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น ได้เช่าบูชากันที่ได้สร้างก็วันก่อนโยมก็ถูกรางวัลที่หนึ่งรุ่นนี้ก็เลยเขียนว่ารุ่นรางวัลที่หนึ่งหรือเป็นสิริมงคล ญาติโยมทั้งหลายที่มาวันนี้ก็อาตมาไม่มีอะไรมากมายก็ขออวยพร เป็นสิ่งดีๆก็คือด้วยเดชของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีหลวงปู่ทวดบารมีของท้าววิรูปักษ์บารมีของพ่ออูแม่จันพ่อแม่หลวงปู่ทวดบารมีของไอ้ไข่บารมีของพระยางูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่จงรวมกันเป็นภาวะปัจจัยประสิทธิ์ประสาทให้ผลบุญนี้ที่ญาติโยมมาร่วมบุญในงานพิธีพุทธาภิเษกและพิธีทอดกฐินในวันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้รุ่งโรจน์โชติช่วงคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยผลบุญนี้ก็ขอให้ได้สมตามความปรารถนาด้วยเทอญ
สาธุ
ท่านชัยวุฒิติดภารกิจค่ะ มีประชุมไม่สามารถมาร่วมงานได้ น้ำหอมก็ได้เชิญเชอรี่ มาเป็นตัวแทนพี่ชัยวุฒิค่ะ การทำโรคโควิดนี้หมดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ไทยครับก็ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทและก็รวมทั้งเจ้าญาติโยมทั้งหลายมาร่วมบุญกุศลมาตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนวัดร้างอยู่อาตมามาอยู่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ